ครับท่านผู้ชม ตอนนี้พี่ชาลีพาท่านผู้ชม มุ่งสู่อุทยานภูหินล่องกล้านะครับ อุทยานภูหินล่องกล้าเป็นอุทยานประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งเมื่อสมัยหลายสิบปีที่แล้ว ในเขตพื้นที่ต่างๆ ที่ท่านผู้ชมจะได้พบเห็น ในอีกสักครู่นะครับ จะเป็นดินแดนของผกคก็คือผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับ ซึ่งหลายสิบปีตอนนั้นจะเป็นพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนะครับ แต่ปัจจุบันภูหินล่องกล้าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ น่าจับตามองนะครับ เพราะว่าจะมีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ไม่ว่าจะชมพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนะครับ แล้วก็บรรยากาศต่างๆสวยงามมากๆ เดี๋ยวสักครู่ท่านผู้ชมติดตามชมกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวพี่ชลีจะพาเข้าไปสัมผัสกับบรรยากาศของภูหินล่องกล้าจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ครับตอนนี้พี่ชลีอยู่ที่ลานหินปุ่มนะฮะลานหินปุ่มนี่จะอยู่ในเขตของอุทยานแห่งชาติภูหินล่องกล้านะครับ เดี๋ยวลานหินปุ่มเป็นยังไงนะครับ ติดตามชมกันเลยครับสักครู่เจอลานหินปุ่มครับ ครับตอนนี้ก็พี่ชาลีอยู่ที่ เส้นทางการเดินทางนะครับกำลังจะมุ่งสู่ที่ลานหินปุ่ม ถ้าสังเกตดีๆนะครับรอบๆตัวพี่ชาลีนี้ก็คือจะเป็นหมอกลงหนาทึบแล้วนะครับ ตอนช่วงนี้นะครับ เวลาในขณะนี้ก็ประมาณ บ่ายโมง 45 นาทีนะครับ อากาศที่นี่ค่อนข้างเย็นกันแล้วครับ เดี๋ยวสักครู่เราคงจะได้สัมผัสกับความสวยงามหรือความมหัศจรรย์ของลานหินปุ่มกันครับ ผาชูธง เป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่ง ภายในบริเวณ ลานหินปุ่มภูหินล่องกล้า ประวัติความเป็นมาของผาชูธง หลังจากที่พรรคคอมมิวนิสต์รบชนะรัฐบาลไทยเป็นครั้งเป็นคราว จะใช้ผานี้เป็นที่ตั้ง ธงประจำพรรคคอมมิวนิสต์ที่มีรูปเคียวค้อน
หนึ่งสอง รู้สึกว่าเขาจะเล่นกับกล้องมากเลยนะเนี่ยคนเนี้ย คนเนี้ย <laughs> รู้สึกว่าเขาจะ
ครับท่านผู้ชมและนี่แหละครับก็คือลานหินปุ่ม ของ เขตของอุทยานแห่งชาติภูหินล่องกล้านะครับในสมัยอดีตนะครับที่นี่ก็คือเป็นกองบัญชาการของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยก็ประมาณสัก 30-40 ปีที่แล้วล่ะครับ ตอนนี้ สถานที่แห่งนี้เปลี่ยนเป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่งในทุกๆวันเลยนะครับจะมีนักท่องเที่ยวมาชมทิวทัศน์และมาชมความสวยงามของ บนในบริเวณอุทยานแห่งชาติภูหินล่องกล้านะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจ การเดินทางก็จากได้ทั้งจังหวัดพิษณุโลกรวมทั้งจะมาจาก ภูทับเบิกก็ได้นะครับของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับยังไงมาลองเที่ยวกันดูนะครับสำหรับ ลานหินปุ่มเขตพื้นที่รอยต่อ2จังหวัดพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ครับ